ถ้าอย่างนั้นคุณกำลังบอกว่ามุสลิมก็ปฏิเสธพระคริสต์ด้วยใช่ไหม เพราะว่าฉันศึกษาศรัทธาของชาวมุสลิมมาเกือบสิบปีแล้ว และฉันรู้ว่าเราเชื่อในอีซาผู้ที่เราเรียกกันชื่อพระเยซู ซึ่งเป็นชื่อที่ทุกคนรู้ เราเชื่อว่าเขาเป็นศาสดาและบุคคลสำคัญในศาสนาของเรา นั่นจะเป็นการปฏิเสธพระคริสต์หรือเปล่า และในความเห็นของคุณมุสลิมจะตกนรกเช่นกัน อย่างที่คุณบอกว่าคุณจะตกนรกถ้ามูฮัมหมัดพูดความจริง
ใช่แล้วคุณพูดถูกถ้ามูฮัมหมัดพูดความจริงผมกำลังจะไปนรกถ้าพระเยซูคริสต์ตรัสความจริงผมจะไปสวรรค์งั้นคำถามคือพระเยซูคือใครอัลกุรอานบอกความจริงแก่เราเกี่ยวกับเรื่องพระเยซูหรือไม่ว่าพระองค์เป็นเพียงศาสดาหรือว่าพระกิตติคุณในพันธสัญญาใหม่ตามมัทธิวมาระโกลูกาและยอห์นที่บันทึกไว้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าในร่างมนุษย์ ทำให้เราเห็นภาพพระเยซูได้ชัดเจนขึ้นหรือไม่ โอเคเราต้องศึกษาเรื่องนั้นใช่แล้วทำไมคุณถึงสรุปว่า อัลกุรอานบันทึกประวัติศาสตร์ของพระเยซูแม่นยำกว่าพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่
โอเคโดยส่วนตัวแล้วฉันไม่ค่อยเคร่งศาสนา ฉันน่าจะเป็นแอกนอสติกมากกว่ากัน แต่ศาสนาที่เข้าท่าที่สุดสำหรับฉัน เป็นศาสนาที่นับถือพระเจ้าองค์เดียว และฉันจะเลือกอิสลามมากกว่าอีกสองศาสนา เพราะว่าฉันรู้สึกว่าความเป็นพระเจ้า ฉันรู้สึกเหมือนความจริงที่ว่าพระเจ้าสามารถให้กำเนิดได้ทำให้ความคิดเรื่องพระเจ้าทั้งหมดเป็นโมฆะ ที่ว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงอานุภาพ เพราะนั่นเป็นเพียงใน ดังนั้นความคิดที่ว่าพระเจ้าสามารถมีพระบุตรได้จึงทำให้พระองค์เหมือนมนุษย์มากขึ้น
ไม่ครับไม่พระเจ้าไม่ได้ให้กำเนิดพระเยซู นั่นไม่ใช่สิ่งที่พระคัมภีร์ใหม่กล่าวไว้
คือเท่ากับว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าในร่างมนุษย์มากกว่า
อย่างแน่นอนพระเยซูทรงเป็นพระเจ้านิรันดร์ในสภาพมนุษย์ตามที่มีเขียนไว้ในพระกิตติคุณไม่ใช่ตามที่อัลกุรอานกล่าวแน่ๆแต่ตามที่กล่าวในพระกิตติคุณพระเจ้าผู้เป็นบิดาไม่ได้อยู่ร่วมกับมารีแล้วจึงเกิดพระกุมารเยซูไม่ใช่ครับพระเยซูทรงเป็นพระเจ้านิรันดร์ผู้ถ่อมพระองค์ลงและทรงบังเกิดเป็นมนุษย์
นั่นแค่นำพระเจ้ามาสู่ระดับของเราเท่านั้นไม่ใช่หรือ นั่นทำให้พระองค์มีพลังน้อยลงไม่ใช่หรือ
โอเคดีเมื่อพระเจ้าประทานเจตจำนงเสรีให้ผม พระเจ้าเลือกที่จะจำกัดพลังของพระองค์บางส่วนหรือไม่ พระองค์ประทานมือให้ผม
Whap.
โอ้พระเจ้าทรงให้ผมทำพระเจ้าทำให้ผมตีเขาไม่หรอกครับพระเจ้าประทานมือและเจตจำนงเสรีแก่ผมซึ่งหมายความว่าพระองค์ได้ลดอำนาจของพระองค์ลงพระเจ้าจำกัดอำนาจของพระองค์เมื่อพระองค์ให้เจตจำนงเสรีแก่ผม เพราะผมสามารถกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายได้ใช่ไหมครับและใช่เมื่อพระเจ้าทรงบังเกิดเป็นมนุษย์แน่นอนพระองค์ทรงจำกัดอำนาจพระองค์ในพระคริสต์ใช่ไหม พระคริสต์ไม่ได้ออกไปทำอะไรตามใจ
แล้วอะไรที่ทำให้พระคริสต์แตกต่างจากศาสดาคนอื่นๆ เช่นอับราฮัมโยเซฟและทุกๆคน
สิ่งที่ทำให้พระองค์แตกต่างคือก่อนอื่นพระองค์อ้างตนว่าเป็นพระเจ้าซึ่งหมายความว่าพระองค์ไม่ใช่ศาสดาที่ดี ใช่แล้วไม่มีทางที่พระเยซูจะเป็นศาสดาที่ดีได้ก็เพราะพระองค์มีความกล้าที่จะอ้างว่าเป็นพระเจ้าเขาเป็นคนงี่เง่าหรือคลั่งไคล้หรือไม่ก็เป็นผู้ที่พระองค์อ้างว่าเป็น คนส่วนใหญ่ที่อ้างตนเป็นพระเจ้า จะถูกขังอยู่ในสถาบันทางจิตใช่ไหม คำถามจึงกลายเป็นว่าพระคริสต์ทรงเป็นผู้ควรอยู่ในสถาบันทางจิตหรือไม่ หรือว่าพระองค์เป็นผู้ที่เราต้องสักการะ ใช่แล้ว เมื่อคุณอ่านว่าพระองค์ปฏิบัติต่อผู้คนอย่างไร เมื่อคุณอ่านเกี่ยวกับสิ่งที่พระองค์สอนในเรื่องจริยธรรม เมื่อคุณอ่านเกี่ยวกับการที่พระองค์สิ้นพระชนม์ด้วยความรักและทรงให้อภัยศัตรูของพระองค์ในขณะที่พระองค์กำลังจะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และที่สำคัญที่สุด เมื่อคุณอ่านเกี่ยวกับการที่พระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์ ประเด็นคือ ข้อสรุปจะต้องเป็น พระองค์ไม่ใช่ผู้ต้องอยู่โรงพยาบาลจิต พระองค์เป็นความจริง หลักฐานแสดงว่าพระองค์เชื่อถือได้
แต่อีกสองศาสนาที่เชื่อถือพระเจ้าองค์เดียว ศาสนาตามอับราฮัม แท้จริงแล้วศาสนายิวและศาสนาอิสลาม พวกเขาไม่ได้อ้างว่า พระเยซูทรงอ้างว่าพระองค์เองทรงเป็นพระเจ้า ดังนั้นทำไมสองศาสนานี้ถือว่าผิดทั้งสอง แต่ศาสนาคริสต์ถูกต้องที่อ้างว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า
ศาสนายิวเข้าใจชัดเจนว่าพระเยซูอ้างตนว่าเป็นพระเจ้า ชาวยิวตอกพระองค์บนไม้กางเขนก็เพราะพระองค์หมิ่นประมาทพระเจ้า เพราะเขาเป็นเพียงชายที่มีความกล้าที่จะอ้างตนเป็นพระเจ้า แน่นอนที่สุด มูฮัมหมัดไม่เห็นด้วยกับพันธสัญญาใหม่